สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 168 Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมี Toyota commuter นะครับ ปี 2012 คันนี้จดทะเบียนตรงปี เป็นเครื่อง 2.5 นะครับ เป็นรถเพื่อนผมเองนะที่ผมจะมารีวิวแล้วก็ ฝากขายเนาะคันนี้ก็ถือว่ารถคันนี้สวยมากนะครับ เพราะว่ารู้ประวัติด้วย รถเป็นไปมายังไง รถมือเดียวป้ายแดงด้วย บ้านนี้ซื้อป้ายแดงอย่างเดียวนะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ฝาก FC นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ผมจะให้ดูนะครับรอบๆตัวรถก่อนว่ารถคันนี้เดิมขนาดไหน เดิมไหมเดี๋ยวผมรีวิวแบบละเอียดเลยว่ารถคันนี้เป็นมายังไงบ้าง แล้วก็สภาพสวยขนาดไหน ไปดูรถกันเลยครับ เริ่มจาก รอบๆตัวรถนะครับ รถบาง รถเนี่ยค่อนข้างจะบางเดิมมาก รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ การันตีจากช่อง YouTube 168 Channel นะครับ คันนี้รู้สึกว่าเป็นแอร์ไมโครบัสมาให้เรียบร้อย รถไม่เคยจูนแมปกล่อง ไม่เคยแต่งเครื่องยนต์ เครื่องยนต์ดี รถไม่มีสะดุดขับได้ยาวๆนะครับ ใช้หาเงินได้สบายๆนะครับเนี่ยฮะ รถบางๆนะครับ รถเนี่ยบางมากนะครับ ตัวรถเนี่ยเดิมมากนะฮะ รถก็จะมีทำสีบางชิ้นนะครับ รถทำสีบางชิ้น แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสีเดิมทั้งหมดนะครับ รอบคันนะครับ คันนี้รถเพื่อนรักนะครับ การันตีเลยจากช่อง YouTube นะครับ ถ้าลูกค้านะครับ ซื้อไปแล้วตรวจสอบว่าเคยอุบัติเหตุหนักมาก่อนนะครับ ผมการันตีคืนเงินเองแทนเพื่อนผมเองนะครับ อันนี้การันตีเลยเพราะว่ารถไม่เคยชนหนักแน่นอนนะฮะเดี๋ยวดูจากด้านหน้านะครับ ชิ้นเนี้ย เคยเก็บสีมาบ้างนะครับ เพราะว่าเกิดจากรอยสะเก็ดหินนะครับ อันนี้ทำสีมาใหม่ก็รอยสะเก็ดหินมาละเนี่ย เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ ก็จะมีรอยสะเก็ดหินบ้างละ เพราะรถมันวิ่งใช้งานอยู่แล้วนะครับ อันนี้คือทำมารอบแรกแล้วนะ ก็จะมีรอยสะเก็ดหินอยู่นะครับ แต่ body ภายในเนี่ยก็ค่อนข้างจะเดิมนะครับ เม็ดอาร์คก็เดิมอยู่ นะฮะ อยากให้ดูก่อน นี่ฮะ เม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมหมด ซอกเดิมนะครับ ซอกก็เดิม รถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับ นี่ระบบเบรกภายในแห้งๆเลยนะ แห้งๆเลย รถวิ่งใช้งานจริงนะครับ ดูสติ๊กเกอร์มอกอันนี้ก็ยังสวยอยู่นะฮะ ยังสวยใสอยู่รู้สึกว่า เจ้าของรถเนี่ยดูแลดีมากพอสมควรนะครับนะฮะกันชนหน้าเคยทำสีนะครับ กันชนหน้าเคยทำสี รถก็จะเป็นรถตู้ป้ายฟ้า 10 ที่นั่งนะครับ เป็นเครื่อง 2,500 นะครับ 109 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะเดิมแล้วก็สวยมากนะครับ นี่ ฝาหน้าก็ คันนี้รู้สึกว่าจะดูแลรถเนี่ยก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเปลี่ยนสายพานตามระยะนะครับทุกอย่างดูแล service ครบหมดนะครับ นะฮะก็จะประมาณนี้ เรามาดูรอยอาร์คเสาประตูนะครับ ภายในค่อนข้างสวยครับ ภายในค่อนข้างสวยมากเสาประตูนะครับเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับ เสาประตูเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดคันนี้เป็นสีขาวด้วยเนาะสีขาวมันเดิมจากโรงงานอยู่ละ นะฮะ แล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับ บอกลมยางอะไรก็ยังอยู่ครบครับ สีก็มีร่องรอยการขึ้นลงบ้างใช้งานนะครับรถใช้งานก็ต้องมีรอยบ้างอยู่แล้วนะครับคันนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้า2บานระบบไฟฟ้าเนี่ยใช้งานได้ครบ นะครับใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ ระบบไฟฟ้าค่อนข้างสมบูรณ์มากแล้วก็ติดตั้งเครื่องเสียงมาให้ด้วยนะครับรถไม่ได้ตกแต่งมากนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะใหญ่นั่งสบายครับคล้ายๆว่าทรงเบาะ VIP ละนะฮะก็จะมีจอข้างหน้าให้ด้วยเดี๋ยวให้ดูฝั่งนู้นทีหลังแล้วกันนะฮะเดี๋ยวดูความสมบูรณ์ของรถก่อนแล้วกันนะฮะ รถก็ค่อนข้างที่จะช่วงล่างเนี่ยแน่นเนาะ แน่นช่วงล่างก็ดูแลมาแล้วนะครับแผงประตูยังสวยนะ เนียนนี่ดูผ้า แสดงว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรถตลอดคนขับเนี่ยดูแลตลอดนะ ฮะคนขับเนี่ยดูแลตลอดแผงประตูก็ค่อนข้างสวยครับ สติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่นะครับรอยรายละเอียดรถก็ยังอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตรีวิวก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งราคาทีหลังนะครับเดี๋ยวขอรีวิวสินค้าก่อนนะครับ มาดูด้านหลัง ด้านหลัง รถก็จะมีตำหนิบ้างนะครับอันนี้คือร่องรอยการใส่สเกิร์ตนะครับ ก็ถอดออก แต่รถเดิมครับรถเดิมรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะฮะ รถก็จะมีการขยับทำสีบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นบางชิ้นนะครับแต่เม็ดอาร์คเนี่ยก็ยังเดิมอยู่นะฮะ ดูจากเม็ดอาร์คครับ ดูรอบๆเลย อ่ะฝั่งซ้ายแล้วฝั่งขวาของตัวรถครับด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ยังอยู่ครับเม็ดอาร์คยังเดิมสวยอยู่ครับ เม็ดอาร์คเดิมสวยอยู่ส่วนฝ้าเพดานเนี่ยก็ยังไม่เป็น VIP แบบเต็มร้อยนะครับแต่ว่าตรงเนี้ยหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฝ้าเพดานหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยเพราะของเดิมจะเป็นกำมะหยี่นะครับ ช่องแอร์ก็ เดิม standard โรงงานแต่ว่าแอร์ย้ำนะครับเป็นแอร์ไมโครบัสเรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะมีเครื่องเสียงตู้ลำโพงอยู่ข้างล่างนะครับ ตู้ลำโพง1คู่ลำโพงนี่กี่นิ้วฮะ10 นิ้วนะลำโพง10 นิ้วนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะใหญ่10 ที่นั่งนะครับ นี่สีบางเดิมครับ ประตูรางประตูก็ยังไม่หลวมนะ นี่ล็อกอยู่นะครับ ประตูสมบูรณ์มาก ก็จะเป็นคล้ายๆว่ายังไม่ใช่ประตูดูดนะ เพราะว่ามันยังเป็นเดิม standard อยู่ ยังไม่มีระบบอะไรมาก แต่ว่ารถเนี่ยเดิมครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่สติกเกอร์อยู่ครบครับ แล้วก็เม็ดอาร์ค นี่เม็ดอาร์คยังอยู่ครบครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ การันตีจากช่อง YouTube เลยนะครับ รายงานแบบละเอียดเลยนะฮะ ถ้ารถชนผมก็บอกว่าชนเหมือน EP ที่แล้วนะครับ ที่ผมรีวิวรถตู้นะครับ ที่ว่าโดนชนหน้ามาตรงนั้นอ่ะ ผมก็รายงานแบบตรงๆเลยว่าเคยชนมาเคยอุบัติเหตุมา อันนี้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือก็ยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ คอนโซลกลางนะครับ ยังสวยอยู่ครับ ตรงนี้หุ้มหนังเป็นสีครีมครับ เป็นสีครีม แล้วก็มีระบบความปลอดภัยครับถังดับเพลิงให้ด้วยนะฮะ อันนี้คือแถมไปเลยนะครับ แล้วก็มีจอนี่ขนาดกี่นิ้วนะ จอกี่นิ้ว ไม่แน่ใจใช่ไหม <laughs> มีจอให้ด้วยครับ ใช้งานได้ปกติ อันนี้เปิดยังไงไม่แน่ใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ่ายเบาะให้ดูครับ เบาะก็จะมีตำหนิบ้างครับ เพราะว่าตั้งแต่ทำรถมาก็คือไม่เคยเปลี่ยนเลย นะครับ นี่ฮะ มีตำหนิร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติครับ รถคันนี้ 400,000 นิดๆเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังเบาะก็สวยทุกอันนะฮะ เบาะสวยทุกอัน ด้านหลังเบาะสวยทุกอัน แล้วก็กระจกก็จะเป็นออกแนว VIP หน่อยมีม่านให้ด้วยนะครับ <laughs> มีม่าน VIP
กระจกใสโรงงาน
กระจกใสโรงงานเลย ใช่ เป็นกระจกแท้ด้วยนะ กระจกแท้ Toyota ทุกบานไม่เคยเปลี่ยนนะ ข้างหน้าปะ ข้างหน้าเคย ข้างหน้าเคยรอบนึง เพราะว่าดูจากสะเก็ดหินแล้วก็น่าจะโดนบ้างเนาะ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ารถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ มาดูเสาประตูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ นี่เม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลย รถไม่เคยชนหนักแน่นอนครับ การันตีเลยนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ มาดูรถได้ที่หน้างานครับ บ้านเพื่อนผมเลยนะครับ เป็นรถบ้านนะครับ มือเดียวป้ายแดงนี่ เป็นชื่อใครเนี่ยชื่อพ่อ
พี่ชาย
พี่ชาย โอเคครับ ก็จะประมาณนั้น นี่ฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ก่อน คอนโซลหน้าแผงประตูสวยครับ สวยมากไม่มีอะไรแตกหักครับ ไม่มีอะไรแตกหักเลย นะครับ เครื่องเสียงก็ใช้ได้ดีมี power ให้ด้วย 2 ตัวนะครับ ก็จะประมาณนี้ นะฮะ ส่วนเครื่องยนต์เดี๋ยวผมถ่ายเครื่องยนต์ให้ดูด้วยครับ ว่าเครื่องยนต์เยิ้มหรือซึมไหมนะครับ ว่ารถคันนี้ เอาไปแล้วพร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ ภาษี65 ภาษีต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ ขาดก็ประมาณ6 65นู่นแหละ นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 2,500 ครับ เป็น commonrail turbo นะครับ รถแห้งๆครับ สตาร์ทฟังเสียงได้ไหม ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วยครับ ไม่เป็นไรครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์ด้วย แบตเตอรี่ก็ จริงๆรถ service ครบนะคันนี้ผมรู้ประวัติด้วยเพื่อนผมรักรถมากนะครับคันนี้
นิ่มๆเลย
เสียงเครื่องอย่างนุ่ม เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้ครับ รถ เดิม รถสวยเครื่องดี เนียนครับ โตโยต้าจริงๆวิ่งได้เยอะนะ คันนี้ดูแล service ใหญ่เรื่อยๆนะครับ เป็นรถใช้งานจริงเพจครบครับเพจโตโยต้าก็ยังอยู่ครับ เพจเดิมเลยนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะฮะ ดูเครื่องนะครับเครื่องก็สวยๆอยู่นะ เครื่องไม่มีไอด้วยครับ เครื่องดีไม่มีไอไม่พ่นไม่ไอนะครับฟังเสียงจากเครื่องแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าสวยครับ เดี๋ยวถ้ายังไงนะครับเงื่อนไขคันนี้อยากได้ราคาไหนคันนี้รู้สึกว่าเจ้าของจะตั้งไว้ 430,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวมาคุยกันที่หน้างานก็ได้นะครับหรือว่ามาลองขับลอง test ก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวดูยางนี้เปลี่ยนปีไหนวะเนี่ยแม็กซิสด้วย ล้อก็จะเป็นล้อกระทะอยู่ครับเพราะว่ารถก็จะเป็นรถ standard เดิมเน้นใช้งานนะครับรถจะไม่มีการจูนกล่องหรือ map กล่องนะฮะ อันนี้ก็ 215 70 R15 ขอบ 15 ครับ ก็จะประมาณนั้น รถเดิมเครื่องเดิมไม่มีการจูนไม่แต่งเครื่องยนต์เครื่องยนต์เดิม standard เดิมนะครับ service ใหญ่มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สายพงสายพานอะไรเปลี่ยนใหม่หมดตามรอบนะครับคันนี้ ไฟหน้าก็ไม่มีเหลืองครับ นี่ ไฟหน้ายังใสๆอยู่นะ ไฟหน้าเดิมนะครับก็ยังสวยอยู่นะครับรถเดิมการันตีคันนี้บ้านนี้รถสวยทุกคันนะ ถึงเป็นรถหาเงินรถใช้งานจริงแต่ดูแลครบนะครับ service ครบแล้วก็คนขับเนี่ยก็ค่อนข้างจะดูแลดีมากแล้วก็รักรถมากทุกคนนะครับอันนี้มาดูรถที่หน้างานได้หาว่าผมโม้นะมาดูที่หน้างานได้นะว่ารถจะสวยขนาดไหนนะครับโอเคครับคันนี้นะครับเดี๋ยวผมย้ำสเปครถอีกทีนึงนะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Commuter นะครับหลังคาสูงนะครับเป็นเครื่อง 2,500 นะครับ109 แรงม้านะครับคันนี้รถหน้าเดิมท้ายเดิมรถโดยรอบตัวถังเนี่ยเดิมแต่ว่าสีมีการขยับบ้างเป็นเรื่องปกติเพราะว่ารถเนี่ยมันมีการเก็บสีบ้างนะครับมันมีร่องรอยการใช้งานบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ 100% นะครับอันนี้การันตีจากช่อง YouTube 168 Channel เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมฝากลิงก์เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างซ้ายมือนะครับฝั่งนี้นะฮะยังไงโทรสอบถามกันได้ตลอดนะครับคันนี้ย้ำอีกทีนะครับ 430,000 บาทถ้วนนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนสนใจรถนะครับเข้ามาดูที่หน้างานได้เลยระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับกระจกไฟฟ้าสองฝั่งข้างใช้งานได้ครบครับ แล้วก็กระจกทุกบานก็จะเป็น Toyota ทั้งหมดมีแต่บานนี้แหละอาจจะเคยเปลี่ยนมาบ้างนะครับภาษี 65 นะครับคันนี้รถปี 2012 แท้จดทะเบียนตรงปีครับ นะฮะรถก็ค่อนข้างจะสวยเดิมมากนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่อง 168 Channel นะครับเดี๋ยวผมมีรถสวยๆแบบนี้นะครับมาให้ทุกคนได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับนี่ก็จะเป็น Toyota commuter นะฮะไม่ค่อยจะมีมาบ่อยนักนะครับรถตู้นะครับวันนี้ผมเอามารีวิวให้แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ